สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เรามาพบกับคำคมที่จะปลุกพลังแห่งการลงมือทำและทำให้คุณได้ตระหนักว่าการสร้างอนาคตที่ดีเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ นั่นคือ จงเริ่มเป็นในสิ่งที่คุณจะเป็นในอนาคตตั้งแต่วันนี้ คำคมนี้ผู้ที่กล่าวไว้คือ วิลเลียม เจมส์ นักจิตวิทยาและนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ที่เชื่อในพลังของการลงมือทำและการสร้างนิสัยที่ดีค่ะ วิลเลียม เจมส์เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ในครอบครัวปัญญาชนชาวอเมริกัน เขาเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกวงการจิตวิทยาสมัยใหม่ และเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่ชีวิตของเขาไม่ได้ราบรื่นมาตั้งแต่ต้น เขาเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทั้งปัญหาสุขภาพและภาวะซึมเศร้า จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้เกิดจากการรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ แต่เกิดจากการเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ว่า เราสามารถสร้างอนาคตได้ด้วยการเริ่มเป็นคนที่เราอยากเป็นตั้งแต่ตอนนี้ เมื่อเราพูดถึงการเริ่มเป็นในสิ่งที่จะเป็นในอนาคต เราไม่ได้พูดถึงการแสร้งทำหรือการสวมบทบาท แต่เรากำลังพูดถึงการเริ่มสร้างนิสัย การลงมือทำ และการพัฒนาตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับที่วิลเลียม เจมส์เคยกล่าวว่า ชีวิตของเราถูกหล่อหลอมจากสิ่งที่เราทำซ้ำๆทุกวัน ถ้าเราอยากเป็นนักเขียนในอนาคต เราต้องเริ่มเขียนตั้งแต่วันนี้ ถ้าเราอยากเป็นผู้นำที่ดี เราต้องเริ่มฝึกฝนทักษะการเป็นผู้นำตั้งแต่ตอนนี้ ไม่มีช่วงเวลาใดที่สมบูรณ์แบบไปกว่าปัจจุบันในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เหมือนต้นไม้ที่เติบโตทีละนิด การเปลี่ยนแปลงของเราก็เช่นกัน เริ่มจากรากฐานเล็กๆ ค่อยๆเติบโต จนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง ลองมาดูตัวอย่างของ Steve Jobs ก่อนที่เขาจะสร้าง Apple ให้กลายเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เขาเริ่มต้นจากการประกอบคอมพิวเตอร์ในโรงรถ เขาไม่ได้รอให้มีทุกอย่างพร้อม แต่เริ่มทำในสิ่งที่ทำได้ตั้งแต่วันนั้น เขามองเห็นภาพของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ใช้งานง่ายและสวยงาม และเริ่มสร้างมันตั้งแต่วันนั้น หรือจะเป็นเรื่องราวของ malala ยูซาฟไซ เด็กหญิงที่เริ่มต้นเขียนบล็อกเกี่ยวกับสิทธิการศึกษาของเด็กผู้หญิง ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี เธอไม่ได้รอให้โตเป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยเริ่ม แต่เธอเริ่มเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษาตั้งแต่วันนั้น จนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในที่สุด เรื่องราวเหล่านี้ชี้ให้เราเห็นว่า อนาคตไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรอ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยคำว่า เดี๋ยวค่อยทำ หรือรอให้พร้อมก่อน คำคมนี้เตือนใจเราว่า การรอคอยไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลง แต่การลงมือทำต่างหากที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ลองถามตัวเองว่า คุณอยากเป็นอะไรในอีกห้าปีข้างหน้า อยากเป็นนักเขียนใช่ไหมคะ เริ่มจากการเขียนวันละหนึ่งหน้า อยากเป็นยูทูบเบอร์ เริ่มจากการฝึกพูด ถ่ายคลิปสั้นๆ อยากมีธุรกิจ ลองเริ่มจากการขายของออนไลน์เล็กๆ อยากเป็นคนที่มีสุขภาพดี เริ่มจากออกกำลังกายวันละนิด อยากเป็นคนที่มีความสุข เริ่มสร้างนิสัยที่ดีและความคิดบวกตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกการกระทำในวันนี้คือการสร้างตัวตนในอนาคต และทุกย่างก้าวเล็กๆ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวันข้างหน้า อนาคตของคุณเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ เพราะทุกก้าวแม้จะเล็กเพียงใด ล้วนมีความหมายต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ และพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Happiness Success ช่องที่จะอยู่เคียงข้างคุณในทุกการเรียนรู้และการเติบโต เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณค่ะ